ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งเมษายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชมใบนี้เด่นล่าง แบบสามตัว สี่ห้าหกนะสี่ห้าแล้วก็หก แบ่งปันสามตัวให้ พิจารณา ซึ่งแนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าหกนะ แบ่งปัน สี่ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม วิ แบ่งปันแนวทางเด่นบน หกรองเก้าสาม คู่ตดบนหกสี่หกเก้าเก้าสาม สี่ศูนย์ เด่นล่างสี่รองแปดศูนย์ คู่ล่างสี่ศูนย์สี่แปดแปดศูนย์สี่สาม ดับบนเจ็ดตัวเดียวนะดับบนเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวันชัยสิบหน่วย แบ่งปัน เจ็ดตัวนะท่านผู้ชมแบ่งปันเจ็ดตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สองห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวให้พิจารณาอดีตที่แล้วผ่าน อดีตที่แล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม แนวทางดับทุหลักบนนะแนวทางดับทุหลักบน ก็แบ่งปันดับแปดดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับแปดตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ สายใต้หลักหน่วยก็แบ่งปันทางหลัก หลักน้อยแบบสามตัว ก็มีหลุดไปหลักสิบบ้างนะท่านผู้ชมอดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ก็สอง สาม สี่ สอง สาม สี่นะสามตัว แนวทางที่แล้วก็ผ่านครบนะ สาม สอง สอง สาม ก็ยินดีด้วยนะท่านผู้ชมท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมก็ อไก่เกี้ยวเนาะอไก่เกี้ยวแบ่งปันแนวทาง เด่นหนึ่งเด่นสองวิ่งด้วยนะเด่นหนึ่งศูนย์สองสี่ เด่นสองเก้าหนึ่งหนึ่งและก็วิ่งเก้าตัวเดียว ก็แบ่งปันนะเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ หนึ่งสอง หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสอง ก็ เป็นแนวทาง ชุดสองตัวและก็สามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับสิบบนนะท่านผู้ชมนะ แนวทางดับสิบบน ก็เป็นแนวทางที่แล้วดับ แปดดับสี่สรุปแล้ว ดับพันนะท่านผู้ชมเนาะ สรุปแล้วดับพัน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันดับ ดับหกดับหนึ่งนะท่าน ดับหกและก็ดับหนึ่ง ดับหกและก็ดับหนึ่งดับสองตัวให้พิจารณา ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางตัวเดียว หลักหน่วยนะ นักคิดคำนวณ ก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยตัวเดียวแบ่งปันห้าตัวเดียว อดีตก็สรุปแล้วผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปัน ห้าตัวเดียวแนวทางที่แล้วแบ่งปันสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางครบล่าง ท่านผู้ชม แนวทางครบล่างนะ ก็แบ่งปันอดีตที่แล้วผ่านครบนะท่านผู้ชมเนาะ ก็แบ่งปัน สรุปแล้วผ่านสองสามสามสองนะ ต่อไปครับผมแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางครบล่างศูนย์หนึ่งสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ แบ่งปันเจ็ดตัวให้พิจารณา แนวทางครบล่าง ก็ ขอบคุณมากครับผมแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับล่างแนวทางที่แล้วดับเจ็ดนะ ดับเจ็ดสรุปแล้วดับพัน สามสองดับพัน แนวทางใหม่นี้ก็ เบ่งปันอีกแล้วนะ เบ่งปันดับสองเบ่งปันดับสองตัวเดียวเนาะ เบ่งปันดับสองดับสอง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นสิบหน่วยล่าง ไม่ได้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ สรุปแล้ว สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ต่อไปครับผมก็แบ่งปันหนึ่งหกห้าเจ็ด หนึ่งหกห้าเจ็ดนะท่านสี่ตัวนะ หนึ่งหกห้าเจ็ดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง แนวทางสิบหน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็น แนวทางที่แล้วนะ เบ่งปันผ่านหก และก็โคหกสาม ผ่านหกและก็โคหกสาม ก็ เป็นแนวทาง โคสองตัวบนอดีตที่แล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางใหม่แบ่งปันหกตัวเดียว หก หนึ่งหกสี่หกห้าสี่หกหนึ่งสี่หกห้านะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมใต้ฟ้า ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วผ่านสาม สามหกสามแปดอดีตที่แล้วผ่านสามหกหกสาม แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันหก ตัวเดียว คู่หกเจ็ดหกเก้า หกห้าหกสองหกสี่ ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าคู่นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม